เฮ้ย
โยนไม่ถึงนะทุกคนเพราะผมอยู่สูงมาก
เดี๋ยวกูดักมันดังหน้านี่
เอาไงดีทุกคนทุกคนคิดว่าเอาไงดี เฮ้ยมันไปไหนกันวะ เฮ้ย ตัวนู้นไปทางนู้น อีกสองตัวไปทางนี้ทุกคน
มึงก็ลงไปข้างล่างไง
กราบสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับผม คิง NG นะครับก็วันนี้ผมก็ได้กลับขึ้นมาหาไอเข้มนะทุกคนก็เมื่อวาน <coughs> มีเพชฌฆาตนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะมันมาตามหาไอเข้มแต่ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วก็อยู่ๆฝนก็มันก็ตกนะทุกคนคือเปียกหมดเลยโคตรหนาว ก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจอมันอีกหรือเปล่านะครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปข้างบนนู่นก่อน ถ้าเจอมันนี่ก็ต้องถามนะว่าไอ้คนนั้นเนี่ยมันเป็นใครว่ามันเคยทำงาน กับไอ้คนนั้นหรือเปล่านะไอ้เข้มอ่ะ ก็ไม่รู้เลยนิสัยมันเป็นยังไงมั่งนะทุกคนแต่อยู่กับผมนี่ก็นิสัยดีนะ แต่ตอนไม่อยู่กับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวรีบไปหาไอ้เข้มดีกว่าไปทุกคน ไปกันครับไปกันครับทุกคน ก็ไม่รู้เลยว่าตอนเนี้ย ไอ้เข้มมันอยู่ส่วนไหนของป่านะทุกคน ก็วันนี้ก็มาคนเดียวด้วยเพื่อจะมาตามหามันจะมาสอบถามมันโดยเฉพาะเลยนะทุกคน คือ ไอ้คนเมื่อวานเนี่ยก็วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มาตามหาไอ้เข้มอีกหรือเปล่านะ โอ้ไอ้เข้มนี่ มันไปทำอะไรของมันไว้วะ ก็ที่แรกขึ้นมาเนี่ยก็ฝนยังไม่ตกนะครับทุกคน <coughs> คือ พอมาถึงป่าที่แบบ อาถรรพ์เนี่ยคือฝนเนี่ย มาเลยนะทุกคนคือตัวผมเปียกเลยคือโคตรหนาวเลยตอนเนี้ยทุกคน ก็สภาพอากาศตอนนี้ทุกคนดู เปียกหมดเลย ตัวผมนี่โอ้โห ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปด้าน บนนู่นดีกว่านะต้องเดินทางไปอีกไกลนะครับทุกคน คือเส้นทางก็ลำบากลื่นก็ลื่นนะทุกคน โอ้ยหนาว ทุกทีมาก็ จะมีแค่ฟ้าครึ้มนะแต่พอวันเนี้ย คือแบบฝนตกลงมาเฉยเลยนะ โหลื่นชิบหายเลย ก็ไม่รู้ จะเจอไอ้เพชฌฆาตตัวนั้นหรือเปล่านะ คือวันเนี้ย ถ้าเจอมันนี่ก็ต้อง หลอกมันอีกเหมือนเดิมนะทุกคน ว่าไม่เจอ แต่ไปทุกคนเดี๋ยวรีบเดินทางกันดีกว่านะครับไป โอ้ ฟ้าก็กลัวนะทุกคน ไอ้เข้มผมก็ไม่เจอ อะไรของมันมันเนี่ยมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน ไปทุกคนรีบเดินทางดีกว่าครับ แต่ก็ดีนะทุกคน ฝนตกนี่ก็ชุ่มฉ่ำเลยแต่ หยาบก็ตรงที่เสื้อผ้าผมไม่ได้เอามาเปลี่ยนแล้วก็ ไม่มีผ้าบุ้งผ้าใบเลยนะทุกคน <coughs> เฮ้ยทุกคน เหมือนผมเจออะไร ทุกคนผมเจอห้างหรือเปล่า เออทุกคนห้าง เฮ้ย ห้างใครวะ ทุกคน ผมเจอห้างครับ ห้างของ ของไอ้เข้มหรือเปล่าทุกคนไอ้เข้มมันแต่ ดูแล้วไม่น่าจะใช่ของไอ้เข้มนะ ดูเหมือนเก่าๆยังไงไม่รู้นะทุกคน อ่ะทุกคนดู มันจะผุแล้วนะ ขึ้นไปดูไหมอ่ะทุกคน หรือว่ายังไงดี โอ้มี น่าจะเป็นห้างเก่านะแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรไหม เหมือนมันมีใครนะ เมื่อกี้ ทุกคนเหมือนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงใคร เหมือนมาตามผมมาหรือเปล่าทุกคน เอาไงดีทุกคน โอ้โหหวัดแดกเลย ทุกคนเดี๋ยวผมว่ารีบไปแอบบนห้างกันดีกว่านะทุกคนผมไม่รู้ว่า ไอเสียงเมื่อกี้มันเป็นใครนะ นั่นได้ยินไหม ไปทุกคน เฮ้ย รีบไปบนห้างกันดีกว่านะทุกคนไป ก็ทุกคน ตอนนี้ผมได้ขึ้นมาบนห้างแล้วแต่ผมไม่ขออยู่ตรงห้างนะดูทรงแล้ว ไม้น่าจะผุนะ แต่เสียงเนี่ยมันมา โอ้โห สูงมากทุกคน ดู แต่เสียงมันมา เข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เสียงมาจากด้านล่างนู่นนะครับ โอ้โหน่ากลัวมากทุกคน สูง ได้ยินไหม ดูทุกคน สูงมากตรงนี้ก็ โหเกือบสิบเมตรนะ ผมจะไม่ขอไปอยู่นะ เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน เจอไหม ใครวะ มันเป็นใครฝนมาอีกแล้วนะทุกคน ทุกคนใช่ไหม เฮ้ย ชาวบ้านหรือเปล่า ทุกคน เดี๋ยวผมจะยังไม่ส่งเสียงนะผมจะดูไปก่อนว่า มันเป็นใครนะ แต่มันเดินมาแล้วตัวหนึ่งทุกคน ทุกคนดู โอ้ยเรามาคนเดียวเลยทุกคน พวก ไว้หมอผีหรือเปล่า เฮ้ย ทุกคน เราจะเงียบๆไปก่อนนะ เฮ้ยมันมามันมานี่ตัวหนึ่งทุกคน สวยแล้วทุกคน เฮ้ย มันเห็นผมทุกคน
เนื้อของมนุษย์
เฮ้ย
มนุษย์มาหามาประเคนให้ถึงที่เลย
ขอกินหน่อย
เออขอ
เรามาได้ตรงจังหวะสุดๆ
เฮ้ย
ขอกินเลือดหน่อยได้ไหม
พวกมึงเป็นใครวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ขอส่วนบนนะ ส่วนล่างพวกมึงสองคนแบ่งกันกิน
กูอยากกินแขนมัน
กินอะไรเว้ยไม่มีอะไรให้พวกมึงกินหรอก
ขอกินหัวใจมันนะ
เฮ้ย หัวใจมันก็อร่อยแบ่งกันไม่ได้เลย
ได้ หัวใจมันเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดแล้ว
กูก็ชอบไม่แพ้มึงหรอกนะ
มึงเป็นใครวะเนี่ย
เอ้า กูเองต้องเกรงใจผู้ใหญ่ยังข้าด้วย
ให้อยู่
แต่งตัวแปลกๆเลยทุกคน
หิวไง
อยู่ๆมันจะมากินผมเฉยเลย
ถ้าเกิดพวกมึงไม่ฟังกู
พวกมึงเป็นสมิงหรือเปล่าวะ
ขอกินแขนมันได้หรือเปล่า
โอ้ยน้ำลายกูไหล
ได้ เราจะเอายังไงกับไอ้หนุ่มนี่ดี
อยู่ได้ไม่นานหรอกเออกูก็รู้อยู่ว่ามันอยู่ได้ไม่นาน
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็ต้องลงมา
ฝนตกขนาดนี้ มันก็ต้องลงมาแหละ
น้ำลายกูแตก
กูไม่ลงไปให้พวกมึงแดกหรอกเว้ย
เฮ้
มึงมาดู
เอ็งก็จะหนีไปไหนนะลูก
มึงจะนานได้แค่ไหน
ทุกคน
มึงจะทนนานได้แค่ไหน
ผมว่า
เฮ้ย
ผมกลับยากแล้วนะ
ปีนขึ้นไปเลย
เอาอย่างนั้น
มึงปีนขึ้นมาดูดิกูฟันหัวมึงแบ่มึงปีนขึ้นมา
ยาย แล้วฉันกินให้เองยาย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยายบ้ายายบออะไร
บ้าหรือเปล่า
กูได้อยากกินเนื้อมันจริงๆไอ้หนุ่ม
ทุกคน แต่ห้างที่ผมอยู่นี่สูงมาก
เอ็งลากตัวมันมา
หนุ่ม
เดี๋ยวข้าจะลองลากตัวขึ้นมาเลย
อะไร
มาลงมาคุยกันดีๆ
ลงไปทำห่าอะไรลงไปมึงก็กินกูดิวะมึงมึงเป็นใครวะเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้
มาลงมาคุยกัน
ไอ้นี่น่ากลัวจัดทุกคน
อย่ากิน
เออมาแล้วไอ้หนู
เนื้อมนุษย์นี่
ไอ้หนู
หอมมากเลยครับ
ว่าแล้วฝนฟ้าแปลกๆ
ไอ้หนู ลงมา
มึงไปลงไปหรอกเว้ย มึงเป็นใครวะเนี่ย มึงก็ไปที่ของพวกมึงเลยไอ้ห่า
มึงไม่ลงกูจะขึ้นไปหากินมึงเอง
เฮ้ย
ที่ของพวกเรา ก็อยู่แถวนี้แหละ
ที่นี่มันที่
เฮ้ย
ใช่ไหม
ของพวกกู
เฮ้ยทุกคน
ไปจับเดี๋ยวกูรอกินด้านล่างเนี่ยแหละ
ได้เลย
กูสัญญากูจะแบ่งให้มึง
เฮ้ย
ลงมาตอบมันมาเร็ว อยากจะกินคนเต็มที่แล้ว
กูจะให้โอกาสมึงเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละไอ้หนุ่ม
พวกเราไม่ค่อยได้กินมัน
มึงอยากได้อะไรวะเนี่ย
ขอหน่อยได้ไหม
มึงจะลงมาตายดีๆ หรือมึงจะให้พวกกูขึ้นไปกินมึง
มึงลองขึ้นมาดิมึงก็โดนกูฟันน่ะกูบอกเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงมาคุยกันเถอะ
ลงมาหนีมา
กูลงไปก็โดนพวกมึงกินดิวะ
ไม่โดนหรอก ไม่ใครกินเจ้าหรอกเจ้าคิดไปเอง
เฮ้ยไอตัวนี้แม่งห้าวจัดทุกคน
เฮ้ย เดี๋ยวกูโยนให้มันหล่วงลงมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ขึ้นไม่ได้หรอวะไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้โอ้ยต้นไม้นี่ร้อนมากเลย
เฮ้ยลง
นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันอยู่
ของหวานกูโยนก็หล่วงแล้ว
เฮ้ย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 
ร้อน ร้อน ร้อนมากเลย
เฮ้ย
กินมันร้อนไม่ได้
เฮ้ย ไอ้สอยให้มันล่วง
โอ้ย โอ้ย
ไป
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ไว้ คืนนี้มึงอดแดงนะ
มาเดี๋ยวข้าเอง
พุ่งไปที่ของพวกมึงเลยไป
ที่นี่มันที่ของพวกกู
ที่นี่แหละ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันไว้อยู่ไง
เออ
ข้าเลยกินไม่ได้
นี่เราจะได้กินมนุษย์กันไหม
พวกมึงปีนไม่ได้หรอกเว้ย
แล้วเรามากินกัน
ถ้ามึงได้โดนไม้ของกู มึงก็จะล่วงมาเอง
เออ
เฮ้ยมันจะสอย
เออ
เฮ้ย
ลงมา ลงมา เฮ้ย ลงมา เฮ้ย
เฮ้ย
มึงยอมแล้วหรือยัง
ลงมา
กูไม่ยอมพวกมึงหรอก
คืนนี้กูจะอยู่กับผมทางกู
มึงอยู่ยังไงกูก็ไม่ลงเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรมันไม่ยอมลงมาว่ะ
เฮ้ยเนี่ยแหละถึง
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน
เอาเลย
ฝนบ่าตก
เฮ้ยกูล็อกด้านล่างว่ะ
เฮ้ย
อะไร
ถึงนี่วะ
ฝนก็ตก
เฮ้ย
จะอยู่ยังไงกันน่ะ ใช่ไหม
เฮ้ย
อ่ะ
ทนเอาไงดี
มึงจะลงมาไหม
ฝนมันตก
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ลงมาดิวะ
เฮ้ย
ลงมา เฮ้ย
เอออยากกินเนื้อสัตว์แล้วอ่ะ
เออ อยากกินแล้ว
เฮ้ย
อยากกินแล้ว
มึงลงมา
ขอกินแขนเองได้ไหมวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเองตัดแขนมาให้พวกข้าดิเดี๋ยวพ่อข้าจะปล่อยแกไป
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ตาย
ได้ไหม
มึงตายดิวะ
โอ้ย
เฮ้ยจะล่นแล้ว
เฮ้ยมันจับไม้เองเหรอ
มันจะหล่นแล้ว
จะล่นแล้ว
มันจะหล่นแล้ว
เฮ้ย ทนโอ้ย
เออ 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 เออ
เฮ้ย
มันไม่ลงมาสักที
ลงมาเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวหัวเสียแล้วนะ
พวกมึงอยากได้อะไรวะ
เฮ้ยปีนขึ้นมากินเลยรออะไรวะ
เป็นไม่ได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันอยู่ มันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไง
มึงอยากโดน
เฮ้ยแล้วมันมาถึงที่นี่มันก็อาหารพวกกูแล้ว
แต่ถ้ามึงไม่ได้
ว้าย เอ้ย
มึงต้องหาวิธีมันตกให้ได้ต้องหาวิธีไหมมึง
เฮ้ยมันมาถึงนี่เราไม่ได้กินก็ไม่ใช่แล้ว
ทุกคนคิดว่ามันเป็นใครเนี่ย
กูหิว ไม่ไหวแล้วลงมาเฮ้ย
ลงมา
เฮ้ยลงมา
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นทำอะไรวะ
ลงมา ลองมาเล่นกันสักหน่อยดิวะ
ลงมาเร็วดิ
กูไม่ลงไปหรอกเว้ย
ลงมาเล่นกันสักหน่อย
โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมเกือบตกเลยโคตรสูงเลย
มึงลองมาเล่นสักหน่อยดิเว้ย
เฮ้ย
ยังไงกูก็ไม่ลง กูว่ากูอยู่ข้างบนเนี่ยกูปลอดภัยสุดแล้ว
มึงนี่มันอ่อน
ไอ้หนุ่มนี่ปากดีทำให้หัวของกูเสียยิ่งขึ้น กูคงไม่ไหวแล้ว มึงสอยให้ล่วง
มึงไปตายไป
เฮ้ยปากมันดีเหลือเกิน
ปากมึงดี
ไอ้ห่า
เดี๋ยวมึงจะได้เป็นศพอยู่ที่นี่
ทุกคน
เอา
ฮะ
แทงเลย
เฮ้ย
ฮะ
เอาให้โดน
เฮ้ย
มึงไม่โดนจริงๆใช่ไหม
ลอยโดนที่ว่า
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย มันแดงไหมมาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ห่า
ไม่แล้ว
มาดิมึงมาฮะกูจะแทงให้
ไป
ทุกคน ผมหยิบไม้มันมาได้แล้ว
ไม่แล้วลงลงแทงเลย
มามึงเข้ามามึงเข้ามา กูจะเอาไม้เนี่ยแทงหน้าพวกมึง
เฮ้ยเดี๋ยวรอ
เฮ้ย มันกำลังมึงทำอะไรของมึงวะเฮ้ย
หัวของมึงได้ปั่นป่วนแน่เจอของกูเข้าไป
เดี๋ยวกูจะรอพวกมึงทั้งคืน
มึงไม่ต้องรอกูหรอกกูไม่ลงไปให้มึงแดกหรอกเว้ย
แล้วนี่ใช่ไหม
ยังไงกูก็ไม่ลง
เราจะได้กินมันไหมคืนนี้
กินอยู่แล้ว แต่ยิ่งกลางคืนนี่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยอะไรมึงไม่ได้แล้ว
มึง มึงคิดว่ามึงแน่มึงขึ้นมาขึ้นมา กูจะเอา
กูรอให้กลางคืนนี่แหละ
กูจะเอาไม้เนี่ยแทงหน้าพวกมึง
คนเดียวนะกลางคืนเมื่อไหร่ กูขึ้นต้นไม้นี่แน่
ฮะ
เตือนไว้ก่อนนะงง
เองเรียกเพื่อนเองมาช่วยดิจะได้แดกเพื่อนเองด้วย
เอาไม้ก่อนทุกคน ไม้นี่มันแทงผม
เลย เรียกมา
อยากกินเพื่อนเองว่ะ
มึงก็กินกันเองดิวะมึงมาสามตัวมึงก็กินกันเองดิ
เอ้ยนี่แหละสามท่อนพอดีเลยนะ
สามท่อนหาอะไร
ใช่ไหม
มีแต่ตีนเนี่ยกินเปล่า
เห็นแล้ว
ปากดี
น้ำลายกูไหล
ไอ้
เดี๋ยวมึงรอกลางคืน
ฮะ
ตอนที่มันโดนกัดเนี่ยข้าเห็นภาพเลยนะ
เดี๋ยวกูจะปีนขึ้นไปจกใส่มึง
มันหิวมากเลยทุกคน
แล้วเอาหัวใจมึงออกมา
ร่างกายมันกำยำน่ากิน
ผมว่าแล้วทำไมฝนมันตก
แล้วตอนมึงลงมาเมื่อไหร่ปากมึงต้องตีให้เหมือนอย่างนี้นะ
กูไม่ลงไปหรอกเว้ย
น่ากินว่ะ อยากกินอยากกิน
ได้ไหม
ไอตัวข้างหลังนี่กูจะให้กินตีนกู
ขอสะกดจิตได้ไหม อยากให้มันลงมา
โอ้มันผักดีมากเลย
เฮ้ย
ดูทรงแล้วคืนเนี่ยเราต้องได้
มันจะ
ขอสะกดจิตหน่อยได้ไหม
แดกมัน
สะกดจิตห้าอะไรมึง
อยากกินจริงๆ
เฮ้ยเอ็งลองใช้วิชาสะกดจิตสิเผื่อมันจะลงมา
เธอจะลง
ไอ้นี่มันมีของอยู่มึงจะบ้าหรือ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอลองดูหน่อยไง
มันจะทำทุก
ไหนไหนไหน
เชี่ย
เราอยากจะกินจริงๆเลยนะ
ทุกคนดู
กูน่ากินเลยเนี่ยร่างกายมันเนี่ยแม่ ตัวหลังใหญ่ด้วย กินกันสามคนเนี่ยอิ่มแน่ๆเลยทันที
เออแบ่งกัน
เดี๋ยวผมขอกินแขนมันนะสองข้างเนี่ยแขนมันน่ากินด้วย
สามา
เฮ้ยมึงจะ
มึงเนี่ยได้กินตีนกูแน่กูบอกเลย
เอ็งลงมาสิวะ
กูไม่ลงเว้ยกูลงไปกูก็โดนแดกเลย
นั่นแหละลง
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา
เราสามารถเรียกมันลงมาได้
พวกมึงขึ้นมา
คุณศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันอีกแล้ว
เฮ้ยมึงปีนขึ้นไปดิ
หาไม่ได้ต้นไม้มันร้อน
มึงปีนขึ้นมาดิ กูจะเอามีดอาคมเนี่ยฟันหัวมึงมึง
ต้องรอกันคืนนี้
มึงขึ้นมา
ไว้คืนนี้เนี่ย
ไว้คืนนี้เราเจอกัน
เรามา
ทุกคนผมว่าผมน่าจะกลับยากแล้วนะทุก
ต่อมันลงมา
เราที่ไหนแล้ว
คน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาไงดี
อยู่
เฮ้ยแต่กูอยากรู้ว่ามันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนวะ
กูอยู่ได้ทั้งคืนทั้งวันเนี่ย
อย่างนี้น่าจะไม่นานสักเท่าไหร่นะ
ถ้าพวกมึงยังไม่กลับนะกูบอกเลยอาจารย์กูมาเนี่ยพวกมึงตายหมดกูบอกแค่นั้นแหละ
เจอดีกัน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มันติ๊งต้องอะไรวะ
แน่
เราจะแดก
เออ
ด้วยดีไหมท่านดู
เฮ้ย
เฮ้ยปลาขึ้นไป
อะไรนะ
เฮ้ย
ของเท่าไรมีเท่าไรใส่ให้หมด
อย่าขอมันอะไรหลงมาให้ได้เลย
เรามีแค่วิธีเดียว
มันจะปาใส่ผมอีกแล้ว
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟยังไงลง
กูสะใจจริง
เฮ้ย
ๆสะใจจริงๆ
เราจะกิน
เฮ้ย
ไป
ยังไง
เฮ้ย มันโยน
ท่านดู
เฮ้ย เฮ้ย
ดูขาดูขาดูขาเดี๋ยวขาจะถอยมันลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย กูพอมีวิธีอยู่
ขาถอยมันไหม
ยังไงล่ะอันนี้
โอ้ ถอยมันไม่ถึง
เฮ้ย
มันโยนไม่ถึงนะทุกคนเพราะผมอยู่สูงมาก
ไปฝั่งนั้น มึงไปฝั่งนั้น เดี๋ยวกูดักมันดังหน้านี่ มันไปไหนไม่ได้แล้วแหละ
เอาไงดีทุกคน ทุกคนคิดว่าเอาไงดี เฮ้ยมันไปไหนกันวะ เฮ้ย
มึงจะไปไหนได้อีกวะ
ตัวนู้นไปทางนู้น อีกสองตัวไปทางนี้ทุกคน
ไง
มันคงหนีไปได้ไม่ได้ใช่ไหม
มึงก็ลงไปข้างล่างไง
โอ้ย วันนี้เราจะได้กินมัน
มันไปนู้นแล้วทุกคน เฮ้ย มันกำลังคิดอะไรอยู่วะเนี่ย
นี่ของเรา
ลงมาดีๆเถอะ
ความคิดดีจริงๆเลย
กูไม่ลงเว้ย
กูว่านะขอ
โอ้โหทุกคนเสียงน่ากลัวมากแล้วใกล้จะมืดแล้วด้วยทุกคนดู
เฮ้ย มาลงมา
เฮ้ย
ลงมาเร็ว
กูไม่ลงเว้ย
เฮ้ย
ลงมาลงมา
ลงมา
เดี๋ยวพวกข้าจะหนีเจ้าแล้วนะ
เออนะไม่ได้นะไม่ได้นะ
เอ็งอยู่นะ
เร็ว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 
ลงมาเลย
ไอ้ใจ
อยากกินแล้ว
เฮ้ยมันสวดอะไรของมันวะ
เออ นานี่กับโมนะ เอ้ย เอ้ยลงมา
กูไม่ลงเว้ย
เดี๋ยว
มีแต่ขี้จะกินมาเดี๋ยวกูจะขี้พวกมึงกิน
ปากมึงมันเสีย
มึงหิวไม่ใช่หรอหิวก็มีขี้ไงมึงกินเปล่า
ลองว่าท่านที่อยากกินขี้หรือเปล่า
เฮ้ย
ห่างกันนั่งไม่ได้ทุกคน
เจ้าเด็กหัวมันลงมาจริง
ผมก็อยากแล้วตอนนี้นี่ลงลงมานะ
โหสูง เฮ้ยมึงกลับไปที่ของพวกมึงได้แล้วไป
เฮ้ย ถ้ามึงลากหัวมาได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวมัน กูขอแดกแค่มือพอที่เหลือพวกมึงแดกให้หมด
กูไม่ให้พวกมึงแดกอะไรเท่านั้นแหละ กูให้พวกมึงแดกแต่ขี้กูเนี่ย
เดี๋ยวบอกไว้
มันไม่ไปสักทีทุกคน
ขอให้ที่นี้จากหัวใจคุณเดียว
ทำยังไงก็ไม่ไปนะ
ใจเย็นๆรอมันก่อน รอจนมันลงมาแล้วคุณไม่ได้แดกมัน
มึงไม่ต้องรอหรอกกูไม่ลงหาหามึงมึงหรอก
เดี๋ยวคืนนี้
มื้อนี้เจ้าก็ต้องโดน
ดีกันแล้ว
อยู่ได้นานสักแค่ไหน
อืมทุกคน เอาไงดีทุกคน เดี๋ยว
ไอ้น้อง
เฮ้ย
ใครมานี่ก็โดนพวกกูทั้งนั้น
แต่กูจะไม่โดนพวกมึงเว้ย
ไป
ยังไงกูก็ไม่โดนพวกมึงมึงอะจะตายอยู่แล้วมึงไปตายไป
นี่ข้าไม่รอดหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มามอบกันดีๆ
กูไม่ลงยังไงกูก็ไม่ลง
แต่ปากของมึงเนี่ยมันดีจริงๆนะ
ถ้ากูมาเยอะกว่านี้นะพวกมึงก็โดนกูเหมือนกันแหละ
มึงมันเหมือนเด็กงอแง
มึงอะงอแงมึงไปไกลๆเลยไป
เฮ้ยขี่เสื้อนะเว้ย ไม่ใช่ม้า จะมาเล่นกันไงนะ
ทุกคน ทำยังไงมันก็ไม่ไปนะ
นี่ก่อน
ไปได้
ยังไงก็ช่างมึงจงจำเอาไว้ ว่ากูรอมึงอยู่
มึงรอก็เท่านั้นแหละเว้ย
เฮ้ย
ว่ากูรอมึงอยู่นะ
วันนี้กู เฮ้ยวันนี้กูต้องซื้อมาช่วยมานะ
ไปก่อนเถอะไปก่อนไปก่อน
ทุกคนเหมือนมีคนมาไล่ให้ผมนะแต่ผมไม่รู้เลยว่าเป็นใครนะ เหมือนมันบอกผู้ทรงศีลมาช่วย แล้วเขาเขาไปไหนอะ พวกมันกลับไปแล้วทุกคน มันเดินกลับไปแล้ว เอาไงดี ทุกคนคิดว่า แล้วใกล้จะมืดแล้วด้วย พวกมันหายไปแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าใครมาช่วยผมนะ
เจ้าพี่
เฮ้ย ใครอะ
ข้าเอง
เสียงคุ้นๆเลยอาจารย์มูเซอร์หรือเปล่า
ใช่
เอ้าแล้วอาจารย์อยู่ไหนอะ
เจ้าจงอยู่บนห้าง ตอนนี้ ข้าเนี่ย ทำสมาธิอยู่ไม่พร้อมที่จะออกมาพบเจอ
เอ้า
คืนนี้เนี่ย
ครับผม
เอาชีวิตรอดให้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะทรมานแค่ไหนก็ห้ามลงมานะ
ได้เลยครับอาจารย์
จำไว้
ห้ามลงเลยเหรอ
ใช่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ทรมานแค่ไหนก็ห้ามลงมา
ครับผมได้เลยครับอาจารย์
ไปก่อนโชคดีเว้ย
ครับอาจารย์ครับ ก็ทุกคน ผมว่าแล้วทำไมถึงพวกมันรีบกลับไปนะ คืออาจารย์มูเซอร์มาไล่ให้นะแต่คืออาจารย์มาแค่จิตนะ คือมาไล่พวกมัน แต่ตัวแกไม่ได้มานะแกนั่งสมาธิอยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะ ก็แกบอกว่าให้ผมเนี่ยอยู่บนห้างคือจะทรมานอย่างไงก็ห้ามลงนะทุกคน คือผมว่าคืนนี้ผมต้องอยู่บนห้างนะถึง จะหนาวจะอะไรก็ต้องห้ามลงนะทุกคน โอ้และห้างโคตรสูงเลยทุกคน ก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมว่าผมขอจบแค่นี้ดีกว่านะ เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าพวกมันมาหรือเปล่าถ้าอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องลงลงกลับบ้านให้ได้นะเพราะถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะผมอาจจะ เป็นไข้ตายได้นะทุกคน คือตอนนี้ตัวผมเปียกมากผ้าบูผ้าใบผมไม่ได้เอามาคือห้างก็นั่งไม่ได้นะตอนนี้ผมอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่นะ เพราะห้างมันพังนะทุกคน ก็ขอบคุณท่านอาจารย์มูเซอร์มากเลยนะที่ไล่พวกมันไปได้นะแต่ผมว่าพวกมันน่าจะเป็นสมิง ไม่สมิงก็เป็นผีป่านะที่คอย ตามกินชาวบ้านนะ และไอ้และไอ้เข้มเนี่ยหายไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันโดนไอ้ผีป่าสามตัวเนี่ยกินไปแล้วหรือยังนะทุกคนก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมต้องหาวิธีนอนก่อน ไปทุกคน